ได้ถือว่าเก่งแล้วค่ะ
น่าจะหมดแล้วแหละ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
ผมว่าน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวถามพี่ดอนนึกว่าจริงๆมันเหลือนี่เขาก็กลุ่มสิบนะ
โอ้ยมา ทำมา
กลุ่มสิบแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่าไม่ได้บริสุทธิ์เออเราไม่ได้จัดตั้งวะ
กลุ่มสิบถามหน่อย อัน
ของจริงของจริง
อัน อันนี้กลุ่มสิบเหรอครับเนี่ย
กลุ่มสิบฮะ
กลุ่มสิบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ของแท้ของบริสุทธิ์ครับ ไม่มีจัดตั้งครับ
ครับ
นี่ดูไว้เลยนี่ทำงานอย่างจริงจัง
ครับท่านสวครับมาจาก
พี่ชายอ่าของสระบุรีครับอ่าแนะนำตัวก่อนครับอ่า
นะครับ
มาด้วยใจ
แป๊บหนึ่งนะ
มาด้วยใจไปด้วยกัน ของแท้ครับไม่มีจัดตั้ง
ใช่ครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
อื่นก็ยังอยู่นะกลุ่มสิบ
คนได้เยอะๆต้องสัมภาษณ์ด้วยนะ
กลุ่มสิบนี่มัน
ว่ามันได้มาไงว่าสามสี่สิบแต้ม
อ่าโอเคครับ
อันนี้กลุ่มสิบและกลุ่มอื่นน่าจะยังอยู่นะฮะ
มันน่าจะหมดแล้วอะ
เอาหมดแล้วครับ
โอเคครับ อ่า
ไปเรา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเรียนด้วยกันนะครับอาจารย์ครับอ่าเป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ ตอนนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วใช่ไหมที่ออกมาจากห้องประชุมคนสุดท้ายเลยใช่ไหมฮะกลุ่มนี้ ครับตอนนี้ ได้เป็นสวกันหมดแล้วทุกคน
ไม่ได้เป็นครับ
อ่ามีท่านไหนบ้างครับได้เป็นสวบ้างครับเนี่ย
แต่แสดงอ่าไม่ได้เป็นเลยฮะ แต่ว่าให้รู้ถึงความตั้งใจนะฮะเนี่ยคนนี้ครับเขาตั้งใจ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับข้างในครับ บรรยากาศเล่าให้ฟังหน่อยตลอด
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยสู้เต็มที่พี่สมมาตร
เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วไหมจะครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วฮะอ่ะท่านท่านไวเลสอยู่ที่ท่านครับ
เอา
เป็นยังไงบ้างครับ
ท่าน
มาจากกลุ่มไหนครับท่าน
สิบหมดเลย
กลุ่มสิบหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สวัสดีครับเรามาจากกลุ่มสิบนะครับอ่าที่เห็นอยู่นี้ก็คือจากจากกลุ่มสิบนะครับแล้วก็นี่ก็คือท่าน
ครับ ขออนุญาตเข้ามาใกล้ๆครับพี่
เออเออเออเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ทวี ทวีสุโขนะครับ แล้วก็ท่านสุขสมเกียรติแล้วก็ท่านในวีรพลนะครับ วงส่วน
ท่านวีรพลขยับไปอีกนะครับ
คำพีสมพักดีนะครับ เรามาจากมาจากกลุ่มสิบด้วยกัน ตลอดระยะเวลาการอ่าการคัดเลือกนะครับ เราก็รอลุ้นตลอดมีความตื่นเต้นอยู่ตลอด แต่ว่าในความรู้สึกจริง ๆนะครับ เราก็เห็นความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอยู่กำลังคลางแคลงใจอยู่ตลอดเวลาว่านี่หรือคือประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยทำไมจึงเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ประเทศไทยบิดเบี้ยวอย่างแน่นอนนะครับ เราเห็นความไม่ไม่ปกติอย่างที่สุดนะครับ อย่างเช่น บัตรเสียบัตรหนึ่งร้อยเท่าไหร่หนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่แปดบัตรเสียหนึ่งร้อยยี่แปดซ้ำซ้ำกันซ้ำซ้ำกัน และคนที่ได้คะแนนก็ได้คะแนนเท่าเท่ากัน ได้คะแนนเท่าเท่ากันเหมือนอย่างเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันตลอดนะครับ เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันตลอด เพราะฉะนั้นคะแนนมันจะกระจุกอยู่ที่เบอร์เบอร์เดียวนะครับ อันนี้ก็คือความผิดปกติของระบอบประชาธิปไตย เราเห็นความผิดปกติมากมายนะครับ เกินคำบรรยาย 5 ปีที่กกตทำงานมาทำงานได้แค่นี้หรือครับ
เยี่ยม
5 ปีที่กกตทำงานทำงานได้แค่นี้หรือนะครับ ผมอยากให้ตรวจสอบประวัติทุกคนว่า เป็นอย่างไรนะครับ ผมผมอัดอั้นตันใจเป็นอย่างมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ประชาธิปไตยบิดเบี้ยวอย่างแน่นอนนะครับ คนที่ได้เข้าไปท่านลองดูท่านไปดูประวัติสวสามดูนะครับ ผมเมื่อพรุ่งนี้ผมจะแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้สวและผมจะลงแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้สวท่านลองดูว่าประวัติสวสามคนที่ได้เป็นอย่างไรนะครับ
อยากจะบอกอย่างหนึ่งครับ
อืม ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการจิตจัดกิจกรรมไม้ยมกครับ เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเบอร์เดิม ซ้ำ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 ไม่ได้ซ้ำคนเดียวนะครับ ซ้ำเป็นชุดครับ
กกตได้ยินด้วยต้องฟังด้วยนะกกต
ฝากเสียงนี้ไปถึงกกตด้วยว่า
กกตเดินไปทางนู้นแล้วครับนะกกตนะฮะ
มหกรรมไม้ยมกครับ
ครับ
ห้าปีคุณทำได้แค่นี้เหรอนะครับ ประชาธิปไตยมีคุณค่าอะไรนะครับ ถ้าหากว่าคุณจัดการเลือกตั้งได้แค่นี้นะครับ
อืม โอเค
ครับนี่จากกลุ่มสิบนะครับ เสียงจากกลุ่มสิบนะครับ
นี่จากกลุ่มสิบครับ
ครับ
กลุ่มสิบกลุ่มอะไรครับ
มหกรรมไม้ยมกเกิดขึ้นที่กลุ่มสิบครับ
ครับ
เกิดซ้ำเป็นชุดๆครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่
และก็สังเกตว่าผู้ที่ผู้ที่เลือกนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าแพลตฟอร์ม ต้องเป็นแพลตฟอร์มที่สั่งมานะครับ เพราะว่าเบอร์ที่ไม่มีอยู่ในอ่าใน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 บัญชีรายในผู้สมัครสวนะครับ นอกหมายเลขนอกบัญชี ก็โผล่มาเรื่อยๆโผล่มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
แสดงว่าไม่ได้เกิด ดูสวตามเลย
มันแสดงว่าคนที่เลือกนั้นนะครับ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านในสวสามเลยนะครับ อ่านในโพยอย่างเดียว เลือกเบอร์ที่นอกทำให้เป็นบัตรเสียเยอะเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่ เป็นเบอร์ที่ไม่มีอยู่ในนี้
เบอร์ที่ไม่มี
เป็นเบอร์ที่